ค่ะสวัสดีค่ะ ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางนะคะ วันนี้มี Ford Wildtrak ค่ะ มาใส่ผ้าใบปิดกระบะ Carry Boy นะคะ ผ้าใบปิดกระบะ Carry Boy จะมีตัวล็อกกรเมื่อกี้นะคะเขาเปิดละนะคะ เปิดแล้วก็เวลาเก็บก็จะหมุนไปเลยนะคะ หมุนไป ตัวนี้ก็จะเป็นซิปแฟบเหมือนปกติ แล้วก็จะมีรางให้นะคะ ลูกค้า เป็นรางอลูมิเนียมนะคะ เวลาเก็บก็คือ ก็จะมีหมุนไปเรื่อยๆนะคะ จะมีคานกันท้องช้างเวลาฝนตกให้นะคะ น้ำจะได้ไม่ขังนะคะ ส่วนผ้าใบเนี่ยค่ะ จะเป็นลายหนังนะคะ ตัวนี้พวกนี้จะเป็นอ่าเชื้อราป้องกันการเชื้อราไว้ให้นะคะแล้วจะมีสายตัวนี้นะคะ เพื่อที่ใช้ในการล็อกผ้าใบนะคะ ล็อกตรงนี้นะคะ เวลาเก็บนะคะ เวลาขับรถ ส่วนคานก็จะมีให้สองเส้นนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเอาคานออกได้นะคะ ถ้าไม่ได้ใช้งานก็ดึงเก็บไว้ได้นะคะ ตัวนี้ไม่ได้เจาะรถเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นใช้กิ๊บนะคะ กิ๊บล็อกนะคะ กิ๊บล็อกขึ้นไปล็อกคานของ Carry Boy ซึ่งยี่ห้ออื่นจะไม่มีฐานรับตัวนี้ให้นะคะ แล้วก็ผ้าใบเป็นแบบปกติธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราลองดึงผ้าใบกลับมาอย่างเดิม แล้วล็อกให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ ตัวล็อกมันก็คือจะอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย มันจะมีฐาน ฐานสับอยู่ตรงนี้นะคะ สองจุดนะคะ อ่า เดี๋ยวเขาจะต้องดึง เวลาดึงขึ้นมาต้องดึงผ้าใบให้แน่นนะคะ เพื่อที่จะให้มันโดนโดนล็อกฝาท้ายพอดีเลยนะคะ ถือว่าเป็นผ้าใบที่ยี่ห้อของ Carry Boy Soft Lid ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ดีที่สุดในในในตระกูลผ้าใบปิดกระบะนะคะ ตัวนี้ถ้าเราปิดผ้าใบแล้วเรายังสามารถเปิดฝาท้ายได้อยู่นะคะ อ่า ก็จะเป็นล็อกเนี่ย คราวนี้ก็จะแนบเลยนะคะ กันน้ำเข้านะคะ
ดึงจับเก็บ
อ่า แล้วไอ้นี่เปิดฝาท้ายให้ดูหน่อยได้ไหมคะ อันนี้ล็อกแล้วนะคะ ก็จะมีคานล็อกตรงนี้ให้นะคะ อ่า สามารถเปิดฝาท้ายได้นะคะ เผื่อเอาของไว้ข้างในได้เลยนะคะ อ่า ปิด
น่าจะมีเซอร์ล็อกนะ
อ่า ปิด โอเค ปิดเรียบร้อย สนใจสินค้าก็อย่าลืมแวะมาที่แหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางนะคะ ร้านเปิดทุกวันจ้า สวัสดีค่ะ